ถ้าคุณจ่ายค่าไฟเดือนละหมื่นสี่ทำยังไงให้เหลือ แปดพัน มาดูกันสิริพรสัตวแพทย์อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ค่าไฟเดือนละหมื่นสี่บางเดือนพุ่งไปถึง หมื่นหกพัน บาท ใช้ไฟค่อนข้างเยอะมากนะครับ พร้อมทั้งอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ มีเพื่อนแนะนำว่าติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วค่าไฟลด ทางเราเลยแนะนำให้ติดตั้ง solar roof ขนาด สิบ กิโลวัตต์ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์จำนวน สิบแปด แผง เป็นแผงของ LONGi Tier One ส่วนอินเวอร์เตอร์เราใช้ของหัวเว่ยขนาด สิบ กิโลวัตต์ สาม เฟส ก่อนการติดตั้งเราจะออกแบบระบบ สาม มิติให้ดูหลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว เราสามารถดูการทำงานของระบบผ่านแอปด้วยมือถือว่าตอนนี้ real time ผลิตไฟได้เท่าไหร่ มาดูค่าไฟหลังจากติดตั้งไปแล้ว สอง เดือนครับ ก่อนหน้านี้บางบิล หมื่นสี่พัน บางบิล หมื่นหกพัน ครับ ตอนนี้ค่าไฟเหลือเพียง แปดพัน บาทครับ คุณหมอบอกว่ารู้งี้ติดตั้งตั้งนานแล้วครับ ตอนนี้นะครับรีบเลยโปรโมชั่นพิเศษปกติราคา สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท รวมติดตั้ง ถ้าคุณติดตั้งภายในเดือนนี้ คุณจะได้ส่วนลดพิเศษไปเลย ห้าพัน บาท จองด่วน เรามีทั้งแบบเงินสดและเงินผ่อน
หากสนใจสามารถติดต่อส้มได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ หก หก เก้า สี่ สี่ หรือ Line at Solartech Center เดี๋ยวส้มจะดูแลเป็นพิเศษนะคะ อย่าลืมนะคะ